Hello สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวชอบเกมเคสการ episode ที่เท่าไหร่58หรือเปล่า <coughs> ไม่รู้ 58 หรือ 52 รอนานมากกว่าจะได้นะครับ รอมา 3 อาทิตย์นะครับ สั่งมาตั้ง 2 อัน อันนี้เป็นเคสของ iPhone X นะครับ เป็นเคสที่มีเกมอยู่ในตัวนะครับ
ต่อรถราง
มีฐานด้วย อันนี้เป็นเคสของ iPhone 8 ที่เราจะไม่มี iPhone 8 มาใส่กันนะ รู้สึกว่าจะมีกี่เกมอยู่ในนี้ 36 เกมหรือเปล่า กี่เกมมา 36 เกมใช่ครับนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย เกมก็จะลักษณะคล้ายๆ เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นเกม Super Famicom นะครับ หลังจากที่เรารีวิวเกมมันมาหลายเครื่อง อ้าว เครื่องความดังนั้นอะไรวะ
คนจีนมาหากิน สีเทาๆในประเทศไทยได้ไงอ่ะ
เซ็งไหม
ขอบพระคุณครับคุณเอกภพขอบพระคุณนะขอบพระคุณฮะ
เดี๋ยวนะครับ ขอตั้งขาตั้งหน่อย
ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด
ติดไหมเนี่ย
เหลือประเสริฐจริงคุณเอกภพน่าจะมีข้อมูลเยอะกว่านี้ด้วย
โอเค เอา <coughs> โอเค นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเคสสีแดงสำหรับ iPhone 7 8 นะครับ กล้องจะอยู่ตรงนี้
ทางตำรวจจะจัดการยังไง
อันนี้ตัว iPhone 8 กำลังใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดเกมดูแล้วกัน
รู้ใช่ไหมครับ
นะครับ
จะต้องทำหน้าที่อย่างไร
ไม่รู้มีแบตชาร์จหรือเปล่า
ค่ะ
เปิดยังไงล่ะ
ช่วงหน้าเราจะไปกัน
ปุ่มเปิดเอาอยู่นี่นะครับ
มันได้เกิด
ก็ดูแข็งแรงดีนะครับ แต่ว่าจะใส่แล้วเกมคงจะหนาเตอะเอ้ยนี่มันไม่ใช่เปิดเนี่ย
รุนแรงขนาด
อันนี้เปิดอยู่ฝั่งนี้
มาว่ากันเรื่องนี้พักสักครู่ค่ะ
เห็นไหม มันไม่ใช่นี่มันเปิดของเกม โอ้ยงงเว้ย ใช้ยังไงวะเนี่ยอ๋อ on off อ้าวเดี๋ยวนะ on off โอเค โอเค ขึ้นลง English รีเสียงเปิดเสียง โอ้ตายแล้ว กล้องน่ารำคาญมากเลยนะครับเนี่ยเอามือจับกล้องไว้มือหนึ่งมั้งเนี่ย กิมโบเป็นอะไร ล้มตลอด โอเค นี่โอเค นะครับ ขึ้นลงเลือกเกมเราเป็นภาษาอังกฤษ select โอเค มาริโอมีป่ะมาริโอ สปาร์ตัน บอลลูนไฟ ซูเปอร์คอนท่า นี่ไง ซูเปอร์มาริโอ เอ้ย ตรงไหนอะ ตาร์ท ปุ่มจะเป็นนิ่มๆนะครับ เสียงไง เสียงเบามาก อ๋อเป็น มีแค่ สูงกลางต่ำนะครับ 1 2 3 4 5 ได้แค่4ที 1 2 3 4 เว้ย 1 2 นี่คือดังสุดแล้ว ครับ โอ้เล่นดีเลย
OR พร้อมร่วมสร้างโอกาสให้กับคุณ OR โอกาส บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน
ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ
โดยแนะนำน้ำมันสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ไอเลิฟอาปาเช่
เดี๋ยวจะลองเล่นเกมอื่นดูมั่ง คอนท่า เฮ้ย ต้องดูในจอเกมถ้ามาดูในจอที่ถ่ายมันจะ
เอาละครับมากันที่จังหวัดสงขลาตาก
งงนิดๆ
เปิดตัวมวยคู่เอกประจำสัปดาห์นี้
เขต 7สงขลาระหว่างภูมิใจไทยประชาธิปัตย์
อืม
ซึ่งจะมาเป็นคู่เอก
ใช่เป็นมวยคู่เอกประจำสัปดาห์ค่ะ
โอเคเลยนะครับจอ
เอางี้ เซตประเด็นสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังรู้ใช่ไหมครับ ภูมิใจไทยเขาไปประกาศจะแลนสไลด์ทางภาคใต้ใน
วาย
ใช่
สนามเลือกตั้งภาคใต้
ถูกต้อง
เขาจะล้มแชมป์เก่าเขาจะล้มประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ อืม
โอ้โหสุดยอด เมื่อประกาศแลนสไลด์ดังนั้นนะครับ
ประชาธิปัตย์ยอมได้ไง ค่ะ
คุณชวนไม่นิ่ง
ค่ะ
คุณชวนเคลื่อนไหวเมื่อวัน้จันทร์ที่ผ่านมา
ปุ๊บ โอ ยเกือบได้
คุณชวนบอกว่าเห็นทุกพรรคบอกจะแลนสไลด์หมด
3เม็ด
อืม
แต่จะแลนหรือไม่หมายถึงภาคใต้นะ
โอเค <coughs> อันนี้เดี๋ยวเรามาดูเปลี่ยนเกมทำไง
ต้องดูเอาตอนนั้น แต่
เปลี่ยนเกม
อืม
สิ่งที่พวกผมยังทำอยู่ก็คือการทำงานกับพี่น้องประชาชนว่า
น่าจะต้อง reset reset ไม่ต้องปิดเปิดนะครับ
ขอให้รักษาวาจาอย่าให้ใครมาซื้อ
ไปดูคอนท่าซิ
อืมหมายถึงซื้อสิทธิ์การซื้อ
คอนท่าซูเปอร์คอนท่าโอเคเลย
อะไรประมาณนั้น และความอีกตอนหนึ่ง
โอ้
ค่ะ
คุณชวนแกพูดอย่างนี้แกพูดว่า
ไหนวะกดสตาร์ท
พูดว่าในฐานะที่เป็นสสภาคใต้
อ๋อ
ภาคใต้เป็นพื้นที่ที่ไม่มีการซื้อเสียง
คอนท่าจีนนี่ว่ะ
พวกผมอยู่มา แม้แต่สลึงเดียวก็ไม่เคยใช้ในทางการเมือง ชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวไว้ 19 กันยายน 65
ดูหล่อจังเลย
ยิง พอส
ดูหล่อจังเลย
เดิน โดดยิง
หล่อจนต้องซื้อปากไงแต่คนที่ทนไม่ไหว
หายฮา
ประโยคนี้แหละเพราะประโยคนี้แหละ
ทนไม่ได้ เพราะประโยคนี้นี่แหละ
อืม
เหมือนโฆษณาเปรียบเทียบแล้วก็ชกหมัดตรงนะครับ
ค่ะ
ก็ เมื่อภูมิใจไทยประกาศจะลงสไลด์ภาคใต้
โอเค
ค่ะ
reset ดูเกมอื่นบ้าง Donkey Kong
ท่านประธานชวนท่านนายกชวนบอกว่า
ออกมากรีด
เฮ้ย
โอ้ Donkey Kong ภาคแรกเลย
ภาคใต้ ไม่มีการซื้อเสียงนะและชาวบ้านอย่ายอมให้ใครมาซื้อเสียงนะ
ใช่ค่ะประกาศชัดเจน
อันนี้น่าจะเหมือนกันนะครับ
เราก็ไม่เคยซื้อเสียงนะ
เดี๋ยวไปยืม iPhone ของแม่มาใส่ดูดิ
ภาคใต้ไม่เคยมีอย่างนี้มาก่อนนะอย่าให้มีอย่างนี้นะอะไรประมาณนั้น
ดีกว่าไหม
ได้ฟังดังนั้น
ณัฐนนท์ศรีก่อเกื้อสสสงขลาเขต 7 ภูมิใจไทยออกมาโพสต์
โอเค ประมาณนี้นะครับเกม เดี๋ยวคลิปหน้าจะเปิดเรียงเกมเลยนะครับ โดยไม่ต้องพูดมาก อันนี้รีวิวให้ดูเฉยๆแต่เคสนี่ดูสวยเลย
จดหมายถึงลุงชวน
สีแดงสวยมาก
ระบุ ว่าในพื้นที่เขต
นะครับ
7 บ้านผือ
แนะนำเลยนะครับ เมืองไทยน่าจะแค่
อำเภอตาคลีและอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา
200-300
คนที่เคยเป็นอดีตสสประกาศตัวเคยทำงานใกล้ชิดท่านทำงานการเมืองสุจริตแบบท่านสั่งให้ทีมเดินเก็บบัตรประชาชน
เล่นมือเดียวด้วยเก๋าเปล่า
เลขบัญชีธนาคารและสัญญาว่าจะให้เงิน500 บาท บอกกับคนทั่วไปอย่างไม่ละอายว่ารอบนี้เลือกตั้งจะใช้เงิน100
เดี๋ยวค้อนแบบค้อน
ล้านบาทเพื่อซื้อ
ไม่ได้ค้อนตายหาเลย
สสหนุ่ย
สหนุ่ย
โอเค รีเซ็ต
ขอให้ท่านตรวจสอบมีจริงหรือไม่ ก็ในเมื่อท่านประธานชวนท่านบอกว่าไม่มีภาคใต้
นี่อะไร Excite by Galaga
สรุปไม่มี
พวกผมเนี่ย
Tetris
มาก็ไม่เคยใช้
Ice Climber
เงินแม้กระทั่งสลึงเดียวก็ไม่เคยใช้แล้วภาคใต้
เอ๊ะทำไมมาริโอซ้ำอ่ะ
แล้วมาได้ไง100 ล้าน
ณัฐนนท์
มาริโอทำไมซ้ำวะ
เอ้า อดีตสส
มาริโอกับอันแรกเหมือนกันป่ะ
คนไหนวะ ประกาศตัวว่าเคยทำงานใกล้ชิดท่านประธานชวน
อ๋ออันนี้ซูเปอร์มาริโอโอเค
ส่งทีมงานไปเก็บบัตรประชาชน
อันนี้น่าจะมาริโอที่เดินคล้ายๆกับไอ
เลขที่บัญชีประชาชนแน่
ให้คนละ 500
คล้ายๆกับ
ไปตรวจสอบหน่อย
ตัว Donkey Kong
นั้นโอ้โห
ไม่จบไม่จบ
ครับมุดท่อ
เมื่อไม่จบก็ต้องต่อสายไปที่ณัฐนนท์ศรีก่อเกื้อ
โอเค
ค่ะสสสงขลาเขต
โต้กันยิ่งใหญ่
7ภูมิใจไทยว่าอย่างไร
ตอบโต้กันยิ่งใหญ่ ไปกันที่คุณณัฐนนท์ศรีก่อเกื้อสสสงขลาเขต7ภูมิใจไทย
ค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐนนท์คะ
เกมอะไรเจ๋งๆอีก Battle City ปูยัน
สวัสดีครับคุณณัฐนนท์
Soccer
พี่ดนัยพี่
Road Runner Nut Milk F1 Tennis
อมรรัตน์ครับผมสสณัฐนนท์สงขลาครับ
ค่ะ
เขาถามว่า
Pac-Man
คุณณัฐนนท์ยืนยัน
เกมคลาสสิกทั้งหมดเลยนะครับ 36 เกมมันเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ข้อความ โพสต์อยู่ใน Facebook ของคุณณัฐนนท์ใช่ไหม
12 3 36 ก็จะต้องมี 3 แท็บพอดีหมดแล้ว
อดีตสส
Road Fighter Chinese Chess Olympic ไม่ซ้ำเลยนะครับ
ที่ประกาศตัว ว่าเคยทำงาน ใกล้ชิดท่านประธานชวน
1942 มาคอสก็มา
หมายถึงใคร
Star Force ก็มี โอ้ เยี่ยม
ทราบดีครับและก็คนในพื้นที่ก็ทราบดี
นะครับ เพนกวินคุณวอเสียดายไม่มีเคนจิ
ที่รายละเอียดที่ทำให้ความรุนแรงเกิดความเสียหายครับท่านประธาน
นะครับ
คือท่านประธานชวนหลีกภัยในฐานะที่เป็นประธานรัฐสภาเป็นประธานสภาผมเนี่ย
ดูมาคอสก็โอเค
ครับ
ผมเองเนี่ยก็ได้ เขียนเป็น
สตาร์ท
เหมือนจดหมายแล้วก็
<coughs>
short note ยุคใหม่ก็คือส่งในไลน์แล้วก็ สื่อไปยังท่านว่าจริงๆแล้วนะครับคำพูดที่ท่านชวนพูดว่า
นี่ฉากหนึ่ง โอเคนะครับ 36 เกมก็ประมาณนี้
การเลือกตั้ง ไม่มีการซื้อเสียงขายเสียงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
นะครับ
ผมเองก็ยืนยันนะครับว่าผม
นี้ก็คือ e-game นะครับหมายถึงว่า
เข้าสู่การเลือกตั้งเนี่ยก็คือท่านเป็นไอดอล
36 คลาสสิกเกมเป็น telephone shell หมายถึงปลอกโทรศัพท์ไปในตัวนะครับ
เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมก็ยังยืนยัน ว่า การเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยในระบอบนี้
ใส่ได้ทั้ง
การซื้อเสียงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกกฎหมายและไม่ถูกศีลธรรมนะครับ
iPhone X นะครับ แล้วก็
ถูกต้อง
อันนี้ยืนยัน ก่อนนะครับ
โอเค
ไม่ iPhone X นะครับไม่รู้ถ่านจะอยู่นานขนาดไหนตัวนี้เลือกสีขาวมา
อย่างที่สองแต่ก็อยากจะสะกิดให้ท่านแสดงตนท่านส่งทีมไปตรวจสอบจุดสงขลานาทวีชาวบ้านร้องเรียน
เอาแกะดูก็ได้นี่หว่า <coughs> ตัวสีขาว
ไม่เคยสสคนไหนไปเดินเก็บบัตรประชาชนไปเดินเก็บเลข
ตัวสีขาวขาวตัดดำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ปุ่มมันก็จะแดงแดงตัดขาวนะ
ที่บัญชีธนาคารปกติถูกไหมฮะ สัญญาว่าจะให้ 500 บาท
เกือบเท่ากันนะครับ
คืออย่างนี้ครับพี่ครับ
จอมันเท่ากันป่าวะ
คือท่านประธานชวนเนี่ยแกเป็นสสตั้งแต่ปี
จอเท่ากันไหมอ่ะ
2562 ผมเนี่ยเป็นสสปี 2500 ห่างกันประมาณ
เออ จอเท่ากันแหละ เพราะนี่มันติดขอบเลย
50 ปี
ส่วนอันนี้นี่มันมีขอบเหลืองมาหน่อย
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่
ไอ้ขอบขาวโผล่มาหน่อย
เกิดขึ้นบริบทในพื้นที่เนี่ย
นะครับ
เราไม่
ผมเปิดทั้งสองอันดู
จะไม่ปฏิเสธว่าวันนี้
อันนี้ไม่มีแบต
กระบวนการเลือกตั้งทุกระดับเนี่ย
ครับ
มีการกระทำผิดกฎหมาย
ก็ติดมีเหมือนกัน
นะครับ ไม่ว่าทุกระดับนะครับมีการกระทำผิดกฎหมายโดยที่กกตไม่สามารถเข้าไปดำเนินการได้
เมนูภาษาจีนมั่ง โอ้อ่านไม่ออกเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเองในฐานะที่เป็นสสเนี่ยทำงานมา3
รีเซ็ต
ปีครึ่งหนึ่งทำงานในสภาลงพื้นที่แล้วก็ประสานงบประมาณที่กฎหมายกำหนด แต่ว่าวันนี้บริบทในพื้นที่หลายพื้นที่บอกว่า
เฮ้ยเกมเรียงไม่เหมือนกันเอาเหมือนกัน
วันนี้ถ้าไม่มีเงินอย่ามาลง
นะครับ
วันนี้ถ้าไม่มี
Bomberman
เป็นผู้แทนไม่ได้ สิ่งเหล่านี้คือความเจ็บปวดของ
Tetris
คนเป็นนักการเมืองและคนทำงานการเมือง
เอาแค่นี้ดีกว่าใครสนใจอยากจะดูคลิปเพิ่มเติมนะครับ
สิ่งที่ท่านชวนฝาก พี่ดนัยรู้ไหมครับในพื้นที่ผมเนี่ย
ก็ inbox เข้ามาหรือใส่ในคอมเมนต์นะครับ
มีบุคคลคนหนึ่งเป็นลูกน้องผม และ
ปุ่มบวกลบเสียงนี่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นปุ่มที่กดไปจนถึงโทรศัพท์นะครับ
ไม่มีตังค์ 100 ล้าน
มันเป็นตัวชุดเคส
ไม่ต้องมาคุย
สีแดงแนะนำสวยกับเพื่อน
สิ่งเหล่านี้พี่ดนัย
นะครับ
ถามว่าผมไม่ได้กลัวใคร
เวลาปิดก็ปิด off ได้เลย
ครับแต่ว่าสิ่งนี้มันเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่
นะครับ ต้องกดค้าง 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ 7วินะครับ
สงขลาบ้านผม มันเกิดอะไรขึ้นกับพื้นที่ภาคใต้ มันเกิดอะไรขึ้นกับ
ถึงจะดับ
ประเทศไทย สิ่งเหล่านี้ผมก็จะสื่อไปยังประธานสภา
ก็คือ 5 วินั่นแหละเนาะ ได้ไหมเคสตัวนี้
สื่อไปยังท่านชวนว่า
ใส่คืนกล่อง
สถานการณ์เปลี่ยนแล้ว
iX ก่อน
วันนี้สิ่งที่ท่าน
ข้างในก็มีสายชาร์จ 1 อันนะครับ คู่มือไม่มี
เห็น สิ่งที่คนใกล้ชิดของท่าน
อะไรเลย
ได้แสดงออกเนี่ย
เข้าไม่เข้า
มันมีอีกที่ท่านไม่เห็น
วันที่ 22 เดือน 7
ก็เลยใช้วิธีการสื่อไปยังท่านครับ
ทำจดหมายเปิดใน
เคส
ทางเฟซบุ๊กอันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจ
โอเค ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่คุณ